โอเค สวัสดีครับ วันนี้ มาดูหลอดไฟครับ หลอดไฟไม่ติดครับ หลอดเนี้ยครับ หน้าบ้านนะครับ กับหลอดเนี้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อันนี้หลอดนี้ครับ ข้างหน้า อันนี้หลอดข้างในบ้าน นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านนะ ชึบ ชึบ ไม่ติดครับ เราไปดูทำไมมันถึงไม่ติด เดี๋ยวเอาไขควงเช็คไฟก่อน นี่ครับ วางกล้อง แฟง มีไฟเปล่า ดูหลอดก่อน หลอดใหม่ๆอยู่เลย เราเช็คไฟดูก่อน เช็คไฟดูก่อนครับ มีไฟเปล่าวะ มีไฟแล้วเนี่ย มีไฟแต่มันเก่ามากเลย ผมว่าไอ้ตัวสปริงนี่มันพังแล้วนะ เราต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ นี่เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ เปลี่ยนกันเลยครับ ถอดให้หมด ให้หมด โอเค ดับไฟแล้วนะครับ ดับไฟแล้วครับ เราก็ถอดโคมเลย ถอดโคมเลย ถอดโคมออกก่อนครับ ปึ๊บ นี่ครับ ถอดออกก่อน ถอดโคมออกก่อน เช็คไฟทุกครั้งนะครับ เช็คไฟทุกครั้งมีไฟหรือเปล่า โอเคปลอดภัย ปลอดภัยครับผม แล้วขันออกจากลูกเต๋าเลย โอเคออกมาแล้วครับ โอเคออกมาแล้วครับโคม แล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ โอเคครับเราใส่โคมเสร็จแล้วเราก็ประกอบ กรอบโคม ครับ ตกแต่ เอ้ย เอานี่ทีมถังขยะนะ หลอดไฟเก่า ก็ประกอบ ครับ
เอาน้ำมาฉีดก่อน ต่อสายยาง
เฮ้ยยังมาหยอกอยู่เนาะ คนเฮ็ดไฟอยู่ มันของเล่นเด้นี่ไฟฟ้านี่ มันน้ำเด้พอจะได้เห็น ไฟมันบ่เห็นเด้ โอเค ไปเปิดลงดู เปิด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  เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เออ ติดแล้วจ้า เปิด โอเค
คือเบี้ยวของจ้ะ
ปิด มันมีตัวล็อกขออะแดปเตอร์ใส่เป็นจั่งซี้ล่ะ ปึ๊บ เข้าเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อย นี่ โอเคครับผม